สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วหลังจากที่ห่างหายไปนานถึง 3 เดือน อย่างแรกคือต้องไปเรียนก่อนตอนนี้ 7:30แล้วเดี๋ยวจะไม่ทันเพราะว่าช่วงนี้มันจะรถติด หน่อยนึงเรียนเสร็จก็จะไปกินข้าวนิดๆหน่อยแล้วก็จะไปนั่งคาเฟ่ทำงานรอเพื่อนหลังจากนั้นเราจะไป ทำบุญกันนัดกับเพื่อนจะไปทำบุญเดี๋ยวตอนนี้รีบไปเรียนก่อนขับขี่ปลอดภัยนะคะทุกคนมีสติตอนขับรถนะบ๊ายบายไปเรียนก่อน
เราก็ต้องยังอยู่ไว้ที่5%
เลิกเรียนแล้ว เย้ เดี๋ยว เลิกเรียนแล้วค่ะแล้วก็จะต้องไปเติมน้ำมันก่อนแล้วก็กินข้าว ของเพื่อน ครับถึงห้องเพื่อนแล้ว กูลืมถ่ายคลิป ครับ
ไม่ถ่ายกูนะ
ไม่
อยากอกหักว่ะ
ถ้าว่าเพื่อนตอนนี้คือแพนไปไม่ได้นะคะทุกคน
อยากอกหักว่ะ
พูดเองนะ
อยากผอมไม่รู้มอนิ่ง
เพื่อนเพื่อนทำอะไรกัน
มึงถามใคร
ถามพวกมึงไง
สวัสดีค่ะ นี่ก็คือสภาพคนเพิ่งตื่นนะคะ ก็ยังน่ารักอยู่วันนี้เนยมาหาที่ห้องเพราะว่ามันอกหักนะคะ มันอกหักมันเลยมาหาที่ห้องค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ การมีเพื่อนที่ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง เราจะทำให้เนยมีความสุขเอ
จบแล้วอีเนยมึงแพ้ภัย
ง
ไป มา พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เพื่อนไปเรียนแล้วเราก็จะ ไปคาเฟ่กันนะคะไปนั่งทำงาน Let's go นี่เพื่อนมาหา ต่อไปเราจะไปไหนนะ
เราจะไปหอลูกไม้ก่อนแล้วค่อยจะไปวังยาวใช่ไหมวังยาวใช่ไหม
วังน้ำเย็น
เอ้ย <laughs> ใช่ทุกคนวังน้ำเย็นเราจะไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิกันค่ะ ช่วงนี้รู้สึกจิตใจเศร้าหมองมากก็ต้องไปหาทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันกับเธอสักหน่อย <laughs> Let's go let's go.
สวัสดีค่ะ Where are we here?
อยู่ที่กำแพงเมืองจีนค่ะ
Yes, okay, we are
และบิด
now in China. Do China have a gray like this บ่ Yes.
สัมภาษณ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ เรามาทำบุญกันในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะ
เข้าใจว่าหลายเดือน
ก็เป็นปีอะค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกจิตใจร่มเย็นมากขึ้นค่ะ รู้สึกเป็นคนดีใจเย็น มีความสุขุมและสงบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ
ขอสัมภาษณ์ค่ะทำบุญแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกจิตใจสงบมากขึ้น รู้สึกปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไปโฟกัสที่คำขอคำอวยพรว่าจะเป็นจริงจริงไหม เพราะว่าจะได้กลับมาแก้บน
บนเหรอ
ใช่ เราทุกคนต้องมีความหวังนะคะ เรามีชีวิตอยู่เพื่อความหวังค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาบนไว้ ถ้าแบบเป็นจริงเราก็จะได้กลับมาแก้บนยังไงล่ะคะ
ขอสัมภาษณ์ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึก ตอนนี้ร้อนครับ
เอ้า
ทำไหว้ทำไหว้ทำไหว้ ทำไหว้หนึ่งสอง
ใจร่มเย็นสุด
ทุกคนเราเจอเพื่อนตัวเอง เราเจอเพื่อนร่วมแก๊งทุกคนอยากดูหรือเปล่า อุ้ยเรามาจองคนละตัวเร็ว เป็นตัวนี้เอากูจองก่อน ไม่เอา ตัวนั้นตัวขาวๆอ่ะ
ๆเออ
กำลังพักโอ้มันมีนกด้วยนะไหน
จบคลิปครับทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า
ขอให้ทุกคนได้รับบุญทั่วหน้าค่ะ มาวัดกันครับทุกคน อันที่จริงไม่ได้จะถ่ายวิดีโอครับ ผมลืมเปลี่ยน